สวัสดีครับพี่น้อง เห็นไหม การเป็นพาร์ทเนอร์แอฟฟิลิเอตนะครับ ผู้ใดได้มาแล้วพี่น้อง ไปปักตะกร้าแน่พี่น้อง ไปปักตะกร้าแน่พี่น้องมา บางคนก็ได้เฮ็ดเป็นหลายคนแล้วครับ ได้ปักหลายคนแล้ว แต่ว่าบางคนยังบ่ทันได้ปักพี่น้อง ไปปักแน่ครับ สินค้าหลายๆ เข้าไปเบิ่งครับ ตอนแรกนี่เฮาต้องเข้าไปในอันนี้ก่อนดีพี่น้อง เข้าไปในแดชบอร์ดมืออาชีพของเรา เข้าไปปั๊บ เฮาก็เลื่อนไปหานั่นแหละครับ การเป็นพาร์ทเนอร์แอฟฟิลิเอต กดเข้าไปตรงนั้นครับ พอเลื่อนเข้าไป เฮากดเข้าไปเลย กดเข้าไปปั๊บนะครับ มันจะเจอร้านค้า ถ้าเราไปเลื่อนหาสินค้าจะไม่เจอ ไม่ค่อยเจอสิ่งที่เราต้องการ วันนี้ผมจะขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ครีมทาฝ้าครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับพี่น้อง พิมพ์เข้าไปครับ ครีมทาฝ้าแม่นบ่ครับ สำหรับผมเด้อ ผมสิเลือกใส่ครีมทาฝ้าครับ เพราะว่าผมก็ใส่มาโดนแล้ว มื้อนี้ก็เลยขอปักตะกร้าเลยครับพี่น้อง ค้นหาครีมทาฝ้า เฮาเลื่อนหาเลยครับเด้อ เลื่อนหาไปให้มันเจอครับพี่น้อง ให้มันเจอครีมทาฝ้า เราสนใจยี่ห้อไหนนะครับ เราสนใจยี่ห้อไหนตัวไหน เราไปกดเข้าไปตรงนั้นครับ กดเข้าไปในสินค้าตัวนั้น ตัวนั้น <laughs> ตัวนั้นบ่นะครับ มันสิเป็นเหมือนให้เฮาสร้างครับ เป็นจั่งซี้ครับ เหมือนให้เราสร้างเป็นคลิปก็ได้ เป็นโพสต์ก็ได้ครับ นะครับ ก็สร้าง ขออนุญาตสร้างเป็นคลิปเรียวนะครับเด้อ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็สิสร้าง เฮาต้องเตรียมคลิปไว้แล้วเด้ครับพี่น้อง คลิปอะไรก็ได้ที่เราทำเตรียมไว้เพื่อที่จะทำให้สอดคล้องกับสินค้าที่เราจะปักตะกร้าครับพี่น้อง ผมขอใส่อันนี้ครับ ปักเรียบร้อยแม่นบ่ครับ เฮากะกดถัดไปเลยครับพี่น้อง ใส่คลิปใส่หยังเรียบร้อยแล้ว ใส่คลิปสั้นเรียวเรียบร้อยแล้ว เฮากดถัดไปเลย กดถัดไปแล้วเราก็จะไปใส่หัวข้อนะครับ อาจจะเป็นครีมทาฝ้าสำหรับออกแดด สำหรับอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะใส่คำบรรยายไป แล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วยล่ะครับ ร้านค้าอะไรแอฟฟิลิเอตก็ใส่ไปแล้วแต่นะครับ ใส่ให้มันสอดคล้องกับสินค้าของเรานั่นแหละ นะครับ หลังจากนั้นไปนะครับ เราก็ไปใส่แฮชแท็ก เราก็ไปตั้งค่าปิดป้าย AI กำกับ AI ด้วย ใส่สถานที่ตั้งเราด้วยอะไรประมาณนี้แหละครับ ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะสามารถโพสต์ออกไปนะครับ มันจะมีลิงก์อยู่แล้วครับ มันจะมีลิงก์สินค้าที่เราปักตะกร้าไว้อยู่แล้วเรียบร้อยครับ เราก็โพสต์ออกไปเป็นคลิปเรียวได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับคลิปเรียวนะครับ ที่ทำเป็นคลิปเรียวครับ เห็นไหมครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสของเราแล้วครับ เราโพสต์ไปเลยครับ เรามีสินค้าอะไรนะครับ แนะนำให้เราซื้อหรือว่าสั่งมาใช้ก่อน สั่งมาใช้ก่อน เราค่อยมาปักตะกร้าร้านค้าก็ได้ หรือเรามีสินค้าอยู่แล้วนะครับ เราใช้ตัวนี้แหละ นั่นสิ เฮาก็ต้องปักตะกร้าเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้เครื่องมือมาแล้ว เฮาต้องเฮ็ดครับพี่น้อง ง่ายๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมและรับ